ปากเป็นคำขึ้นต้น ผสมกับคำอื่นๆได้มาก เช่น ปากกบ ปากกระจับ ปากกริว ปากกล้า ปากกัดตีนถีบ เป็นสำนวน อันนี้เป็นสำนวน แปลว่า ต่อสู้ดิ้นรนเลี้ยงชีพด้วยความยากลำบาก ก็เรียกปากกัดตีนถีบ ปากกา ก็เครื่องที่ใช้ในการเขียน ปากกาคอแร้ง ปากกาลูกลื่น ปากกาหมึกซึม ปากไก่ ปากขม ปากแข็ง ปากคม ปากคอ ปากคอเราะร้าย ปากคัน ปากคำ ก็พวก เอ่อ เป็น เช่น ก็คือเป็นคำให้การนะนะ เช่น ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาก็เรียกปากคำ ปากคีบ ปากจะขาบ ปากจัด ปากจั่น ปากจิ้งจก ปากจู ปากฉลาม ปากช้าง ปากตลาด ไอ้ถ้าพูดว่าปากตลาดก็พวกที่ปากจัด พวกคนอยู่ตลาดก็พวกปากจัดนะ ว่าผู้คนพูดจาด่าเก่ง พวกหยาบคาย พูดจาหยาบคาย ปากต่อปาก ปากตะกร้อ ปากตะไคร้ ปากตะไคร้ นี่ นี่ <laughs> เขาเปรียบเทียบคนปากตะไคร้เนี่ย เนี่ย ปากเป็นตะไคร้ก็คือพวกปากจัด ปากตะขาบ ปากตำแย ปากแตร ปากใต้ ก็ ก็ ก็เรียก ที่จริงก็คือปักใต้นั่นเอง ปักใต้บ้านเรา ปากนก ปากนกกระจอก ปากนกแก้ว ปากน้ำ ปากนิดจมูกหน่อย ปากบอน ก็พวกปากคันเนี่ย พวกปากบอน ปากบาด ปากเบา ปากแบะ เอ่อ ชอบเวลาพูด พูดแบบปากแบะแบะ แปลว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ปากห้อย ปากแบะกว้าง ออกก่อนที่จะร้องไห้ ก็ ก็เรียกว่าปากแบะ คนร้องไห้ เอ๊ะ ปากมันจะแบะแบะ ปากปราศัยใจเชือดคอ ปากปลา ปากปลาร้า ปากปลิง ปากเป็ด ปากเป็นชักยนต์ ปากเปราะ ปากเปราะเราะราย ปากเปล่า ปากเปียก ปากแฉะ ปากโป้ง ปากไปล่ ปากพระร่วง ปากพล่อย ปากพาจน <laughs> ปากพาจนนี่หมายถึงว่า พูดจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนในภายหลังอ่ะ พวกปากพาจน ปากม้า ปากม้าก็พวกปากร้ายนะ ปากมาก เป็นคนพูดพวกปากมาก ก็ช่างติเตียนพูดมาก พูดว่าคนอื่น ซ้ำๆซากๆ พูดขยายความออกไปมากอะ พวกปากมาก ปากไม้ ปาก ปาก ปากทั้งหลาย มี ยังมีต่ออีกเยอะ ปากไม่มีหูรูด ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ปากยื่นปากยาว ปากร้าย ปากร้ายใจดี ปากเรือ ปากลำโพง ปากว่าตาขยิบ ปากว่ามือถึง ปากไว ปากสว่าง ปากเสีย ปากเสียง ปากหนัก ปากหมา ปากหมู ปากหวาน ปากหวานก้นเปรี้ยว ปากหอย ปากปู ปากเหยี่ยว ปากกา ปากอยู่ไม่สู่อยู่สุข ปากอ่าว ปากอ่าว ก็ แปลว่าส่วนหน้าของอ่าวซึ่งกว้างกว่าส่วนในก็เรียกว่าปากอ่าว ปากกระบะ ปากกว้าง ปากขอ ปากคอก ปากจอบ ปากจิ้งจก ปากส้อม ปากแตร ปากเป็ด ปากราก ปากห่าง จบ ปากปากยังมีปากอะไรอีกไหม